จูกแล้วโดดยิงเข้าไปโอ้ยแล้วมองไม่เห็นยังไงดีไปดูปุนกรกันบ้างปุนกรจูครับปุนกรระยะจูบ โอ้ยโคตรกดดันเกินไปเปล่า อยากกินละสิ <laughs> ไม่แบ่งหรอก โอเคครับผมก็สวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนที่เข้ามารับชมอยู่นะตอนนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องท่าน BIKII X2 วันนี้บอกเลยว่าพี่มาอัดคลิปสะดึกดื่นเลยนะค่ำมืดเลยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะทุกคน ว่ามันมีแบบคนเขาอยากจะวัดฝีมือกันระหว่าง คนที่เล่นในโทรศัพท์สายไฮไลท์ตึงจัดตึงเกินเฟี้ยวฟ้าวพระนครเลยอ่ะเข้าใจปะแบบเร็วจัดอีกคนนึงอ่ะดีกรีการันตี เอ็ม วี พี แห่งเอเชียที่แบบ number one number god ไม่มีใครเอาลงได้เด็กคนนี้อายุสิบสองไอ้ปุนก๊อตส่วนสายไฮไลท์อ่ะไอ้ดิวี่เฮ้ยทุกคนจะอยู่ฝั่งไหนโทรศัพท์ทั้งคู่นะไม่มีการโกงกันเลยนะแต่เขาอยากจะวัดไงไอ้ดิวี่มันทักมาว่าช่วงนี้แบบไม่มีใครเอาผมลงเลยอ่ะแบบผมตึงเกินอ่ะอยากเจอแบบตึงๆอ่ะมีหรือเปล่าอ้าวเดี๋ยวเจอเด็กอายุสิบสอง สิบสามเป็นนักแข่งตัวตึง เอ็ม วี พี เอเชียถ้าแพ้ขึ้นมาเนี่ยระวังลอกนะบอกเลยนะไอ้ดิวี่แอมแอม ก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแบบเกริ่นมาขนาดนี้แล้วถ้าใครเชียร์น้องปุนกอสก็คอมเมนต์ด้วยถ้าใครเชียร์ดิวี่ก็คอมเมนต์ด้วยแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดติดตามช่องท่าน BIKII X ทู โอเคเปล่าโอเคนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะว่าใครมันจะตึงกว่าใครไปเลย let's go โอเคครับผมตอนนี้ก็อยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็เปิดประเด็นมาจับภาพอยู่ที่น้องปุนกอนนะครับทุกคนอ่าฮะ ไม่รู้ว่าน้องปุนนี่มันจะแบบนี่แบบไม่ค่อยได้มาโชว์ฟอร์มในช่องพี่นานแล้วนะแต่แบบฝีมือดีอยู่แล้วแหละเดี๋ยวเราต้องมาดูครับว่าแบบจะสู้เดวี่ได้หรือเปล่าตอนนี้พี่ขอเบาเสียงเกมนิดนึงตอนนี้ยิงจัดกันแล้วนะครับโป้งเป้งโป้งเป้งกันไปแล้วครับอ่าแล้วปุนก้อนพยายามสะบัดโยกเข้ามาเดี๋ยวเกมแรกดูปุนก้อนกันก่อนว่ายังตึงอยู่หรือเปล่าเอาแล้วออกขวาไปก่อนแล้วหันซ้ายหวกเข้ามาแล้วยังไม่เจอใครแล้วออกขวาอีกทีแล้วเจอแล้วยัดเข้าไปยังไม่โดนตัดเป็นรีวีกันบ้างสายจวดสายจวด เอาละโดดออกซ้ายมาแล้วเปิดโครโน่ครับพยายามจุกหาอยู่แล้วเจอปุนก้อนอยู่ด้านขวาพยายามอ้อมหนึ่งทีแล้วโดดสวนอ้าวเฮ้ย โอ้โหเมื่อกี้คือจูบแบบจูบกระบาลอ่ะทุกคนประมาณว่าโดดมาแล้วปุนก้อนจูบกระบาลเบาๆแบบ เอ้านี่หัวดิววี่เองเหรอก็ไม่เท่าไหร่นะ ผิวเกินไปหรือเปล่าไม่ลืมหูลืมตาดูแบบไม่ดูตาม้าตาเรือหัวกระบาลแยกเอ้าเกินไปเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันบ้างว่าเกมนี้ดิววี่จะแก้เกมยังไงครับทุกคนครับอ่ะ
โอเคครับนี้พี่มีเว็บสุ่มเพชร Free Fire มาแนะนำมาดูที่เพชรพี่กันก่อนนะครับตอนนี้มีอยู่สองร้อยสิบเอ็ดเพชรเท่านั้นเองเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเว็บสุ่มเพชรตัวนี้มันจะดีขนาดไหนครับนี่เลยครับเว็บยี่สิบสี่ Store ครับบอกเลยว่าเขาอัปเดตเกมใหม่นะบอกเลยว่ารางวัลแจกดีมากๆครับทุกคนดูกันครับก่อนอื่นเลยมาที่บนขวาตรงนี้เข้าสู่ระบบครับแล้วไปที่ล็อกอินด้วย Facebook ครับผม หลังจากนั้นครับทุกคนครับมาที่หัวข้อเติมเงินครับแล้วแจ้งโอน True Wallet ครับเข้ามาหน้า True Wallet แล้วจะเห็นเบอร์โชว์อยู่ตรงนี้ครับโอนเงินเข้าไปได้เลยอยากเติมเท่าไหร่โอนเข้าไปเลยครับพอโอนเงินเสร็จเรียบร้อยครับทุกคนจะได้เลขอ้างอิงครับก็นำเลขอ้างอิงมาใส่ตรงช่องเลขอ้างอิงตรงนี้ได้เลยครับทุกคนพอกรอกเลขอ้างอิงเสร็จเรียบร้อยครับทุกคนรอหนึ่งนาทีนะครับแล้วกดยืนยันข้อมูลได้เลย พอเติมเงินเสร็จครับทุกคนกลับมาหน้าแรกอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนพอกลับมาหน้าแรกเสร็จครับน้องๆจะเห็นหัวข้อสุ่มของรางวัลอยู่ตรงกลางตรงนี้ครับกดคลิกเข้าไปเลยวันนี้พี่จะแนะนำเกมที่เรียกว่าโยกสล็อตนะครับแต่มันมีสองอันนะครับดูดีๆนะพี่จะมาเล่นโยกสล็อตอันนี้ดีกว่าของรางวัลเยอะแยะมากมายแล้วจ่ายดีด้วยนะครับทุกคนเข้าไปดูกันเลยนี่ครับเข้ามาสู่หน้าเกมเรียบร้อยเราเห็นของรางวัลโอ้โหเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยทุกคนเห็นเปล่าสุ่มครั้งละสิบเครดิตเท่านั้นนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าพี่จะโชคดีหรือเปล่านะครับน้องๆเริ่มทำการสุ่มกันเลย let's go ไม่ได้รางวัลหนึ่งอันอย่างนี้แสดงว่าชัดเจนอีกแล้วแจ่มแจ้งแดงแจ๋พี่น่าจะเจ็บปวดรวดร้าวจริงๆเลยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย คุณได้ Garena พันห้าร้อยเชลคือยังไงเฮ้ยแค่ช่องเดียวเหรอพี่เข้าใจว่ามันต้องเหมือนกันสามอันทุกคนแค่ช่องเดียวโผล่มาพี่ได้รางวัลเลยเกินไปเปล่าเกินไปเปล่าเกินไปเปล่าเฮ้ยเอาอีกเอาอีกไม่รอแล้วทุกคนไม่รอแล้วแค่ช่องเดียวเท่านั้นวิเกมมันดีเกินทุกคนไม่เล่นไม่ได้แล้วนะแบบนี้ของรางวัลออกดีเกินมาเลยหนึ่งอันเฮ้ยสามพันเฮ้ย สามพันช่องเดียวก็พอ ว้าโยพันห้าร้อยเชล Garena อีกแล้วทุกคนนี่ฮะได้พันห้าร้อยเชลสองใบครับเดี๋ยวพี่ไปเติมให้ดูนะทุกคนไปลุยโอเคครับวิธีการเติมเกมง่ายๆครับเข้ามาที่หน้าเว็บเติมเกมครับแล้วกดเข้าไปที่ Free Fire ครับหลังจากนั้นล็อกอินตามที่น้องๆสะดวกครับพอทุกคนล็อกอินเสร็จครับให้เลือกที่หัวข้อ Garena นะครับตรงนี้ครับปั๊บกดเข้ามาแล้วก็นี่พอกดเข้ามาที่หน้าจอเติมบัตร Garena นะครับก็นำเลขรหัสที่ได้รับครับมาใส่ตรงช่องตรงนี้แล้วกดยืนยันได้เลยนะทุกคนไปไปดูกันต่อ รหัสแรกมาแล้วนะทุกคนกดยืนยันไปเลยนี่ยินดีด้วยคุณได้รับทั้งหมดนี่ครับพันห้าร้อยเชลตรงนี้ครับ สามพันหกร้อย กว่าเพชรนะครับทุกคนนะไปเอาอีกรหัสหนึ่งกันเลยดีกว่าครับรหัสที่สองมาเลยดีกว่าไปเติมครับโอเคกลับมาหน้าเติมเกมเรียบร้อยแล้ววางรหัสแล้วกดยืนยันไปอีกหนึ่งทีอ้าวได้มาอีก สามพันหกร้อย กว่าเพชรรวมกันสองครั้งก็น่าจะประมาณ เจ็ดพัน กว่าเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันครับว่าพี่เนี่ยได้เพชรจริงหรือเปล่าไปหนึ่ง สอง สาม let's go เจ็ดพันหกร้อยเจ็ด เพชรครับน้องๆทุกคนเพชรเข้าจริงไม่ได้จกตาครับน้องๆหนูๆครับนี่เลยครับน้องๆหนูๆทุกคนยี่สิบสี่ Store เกมใหม่เขาอัปเดตมาแจกเยอะแจกจริงครับทุกคนครับมาลองเล่นมาใช้บริการกันได้ครับบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนครับแต่ตอนนี้ครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันต่อเลย let's go
เอาครับผมเกมที่สองเริ่มต้นขึ้นครับทางฝั่งของดิววี่ที่โดนยัดไปก่อนนะเมื่อกี้นี้พี่จับภาพดิววี่แล้วเป็นจังหวะที่ดิววี่ตายพอดีใช่ไหมล่ะทุกคนเดี๋ยวเกมนี้จับภาพดูดิววี่กันก่อนสักแป๊บหนึ่งถ้าสมมติว่ายังไม่สามารถแบบยิงปุนกอนได้เราจะสับภาพไปดูปุนกอนนะครับออกมาแล้วเจอกันโล่งๆโด่งๆอย่างนี้ยิงยัดเข้ามาแล้วยังไม่โดนครับพยายามจุกจุกโดดมาสะบัดโอ้ เฮ้ย เอ้าเมื่อกี้กระบาลปุนกอนหรอเอ้าก็เหม่งเหมือนกันนะเนี่ยยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะแค่วิ่งมาแป๊บเดียวก็แบบประมาณว่าหัวกระบาลแยกเหมือนกันนะน้องชายคิดว่าเป็น MVP เอเชียแล้วแบบจะเก๋าเกมกว่าพี่เหรอครับแฮม ก็ไม่เท่าไหร่นะปุนก๊อตเองเหรอมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้สองคนนี้มันจะแบบใครจะตึงเปี้ยกว่ากันครับเกมต่อไป เกมที่สามครับเริ่มต้นขึ้นตรงนี้ครับน้องปุนก๊อตครับเดี๋ยวเราดูฝั่งนี้กันบ้างชุดเจ้าชายด้วยนะอาห้ามเฮ้ยเดี๋ยวก็ล่วงจากตรงตรงนี้หรอกไม่ได้นะไม่สมศักดิ์ศรีปาดขวามาเป้งไปแล้วยังไม่โดนใครครับเอาแล้วออกขวาออกซ้ายออกซ้ายออกขวาสับหน้าสับหลอกเอาแล้วไอวอลอย่างรวดเร็วปุนก๊อตมีอาการโดดกระตุกนิดหน่อยต้องบอกเลยว่าจริงๆเนี่ยน้องปุนก็เป็นสายแบบ ถ้าอยู่ในเขาเรียกว่าในเกมการแข่งขันเนี่ยคมจัดๆเวลาลากเนี่ยยิงหัวเยอะที่สุดเป็น เอ็ม วี พี ของเอเชียได้ด้วยการยิง headshot ด้วยแล้วก็ damage เยอะสุดด้วยโอ้โหก็ ครบเครื่องอ่ะแต่พอมาเล่นอย่างเงี้ยมันต้องพิ้วหน่อยบางทีแบบมันอาจจะมีจังหวะช็อตที่แบบ stun แต่ว่าดูดีๆนะน้อยมาก ขนาดไม่ค่อยได้อ้าวเล่นสายพิ้วเท่าไหร่แล้วปุนก็พยายามจุกสะบัดจุกสะบัดโยกไปโยกมาเอาแล้วเมื่อกี้เหมือนจะจูบกันอีกหนึ่งทีชิดปัดชิดลงมาแล้วตรงนี้ยิงยัดเข้าไปแล้วดิววี่ครับโดดชนไอบอลไปหนึ่งทีก่อนแล้วน้องปุนก็โดดสะบัดเข้ามาแล้วยังไม่โดนออกขวามาแล้วเจอกันแล้วยิงยัดเข้าไปยังไม่โดนออกขวามาสะบัดเข้าไปแล้วเลียจูบยังจูบใครไม่ได้ครับเปิดโคโน่ตรงนี้ครับแล้วโดดข้ามเข้ามาแล้วไปไม่ได้ไอวอลมันขวางครับ เอาแล้วต้องอ้อมหนึ่งรอบอ้อมมาแล้วเจอเจออยู่ไกลไกลแล้วโดดยัดเข้ามาแล้วยิงไปยังไม่โดนครับปุนกรปุนกรอันที่สองก็ยังไม่โดนตัดภาพไปดูทางฝั่งของดิววี่กันบ้าง ดิววี่โดดสะบัดนี่ไง คุยเขาสะบัดจอแบบเร็วมากเลยนะเมื่อกี้เขาวิ่งขวาแล้วโดดไปซ้ายเฉยแล้วยืนแอคด้วยคืออะไรหรอ อ้าวนี่ เอ็ม วี พี หรออ้าวเฮ้ยใจเย็นดีนี่เด็กนะครับเล่นเขาไม่ได้เล่นแบบซ้อมหนึ่งหนึ่งนะครับตอนนี้เขาซ้อมแบบ เขาจะไปแข่งโปรลีกอ่ะเข้าใจเปล่าดิวี่คือแบบเขาซ้อมเซตระเบิดซ้อมเปิดโคโน่สวนยิงอะไรอย่างเงี้ยเองก็เกินไปเปล่าถ้าชนะไม่ขาดเองก็อย่าเพิ่งห้าวนะเฮ้ยเฮ้อเดี๋ยวเรามารอดูกันครับเกมที่สี่ตรงนี้ครับปุนกรจะสามารถแก้เกมได้หรือเปล่าโอ้โหดูโยกดูเขาโยกดิโหแล้วไอ้วอลบิดขวาอย่างสวยงามครับโดดสะบัดปั๊บปั๊บปั๊บอ่ะ จูบอีกแล้วทุกคนเมื่อกี้คือปืนจ่อปากเลยอ่ะเอาปืนกอกปากว่าดิววี่เหรออ้าปากเอาปืนยัดเข้าไปแล้วก็ยิงปัง หัวกระบาลแยกทะลุเลยนะ แล้วเมื่อกี้มันเร็วมากอะยังไม่ทันได้พากอะไรเลย เออ จะรีบไปไหนครับน้องปุ้นเองก็โชว์ความเป็น เอ็ม วี พี เกินนี่ขนาดแบบเหมือนเก็บกดอะไม่ได้ลงแข่งใน เอ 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 ใช่ไหมครับเพราะว่าอายุไม่ถึงนะครับถ้าใครสงสัยว่าน้องปุนก๊อตทำไมไม่ได้ลงแข่ง โปรลีกซีซั่นสี่กับ Attack All Around นะครับเนื่องจากกฎกติกาที่ตั้งขึ้นมาครับน้องปุนก๊อตอายุยังไม่ถึงเกณฑ์ก็เลยไม่ได้เข้าแข่งขันนะครับแต่น้องจะอายุถึงในเดือนมีนาก็คืออาจจะสามารถลงแข่งในรอบชิงชนะเลิศได้เพราะฉะนั้นภาวนาให้ Attack All Around เข้ารอบครับแล้วน้องปุนก๊อตจะไปโผล่ในรอบชิงชนะเลิศแน่นอนตอนนี้น้องยังซ้อมอยู่อย่างหนักหน่วงครับ อาจจะไม่ได้ซ้อมแบบเอ้ยแล้วโดดยัดเข้ามายังไงตัดภาพไปดูดิววี่สายจุกสายจุกสะบัดระวังโดนจูบอีกนะน้องรักนี่ไงยัดเข้ามาแล้วยังไม่โดนแล้วออกซ้ายมาแล้วยัดเข้าไปอีกครับเอาละฮะดิววี่สะบัดเข้ามาแล้วปาดขวามาแล้วยิงโดดยังไม่โดนครับ ดูดิสะบัดโคตรเร็วหมุนตัวไปหนึ่งทีแล้วออกมาไอวอลแล้วโดดออกมาแล้วยัดเข้าไปเป้งแล้วยังไม่โดนแล้วโดดต่ออย่างอ้าว เมื่อกี้เร็วมากทุกคนแบบเร็วเร็วไปเลยอ่ะ คือแบบยิงเป้งตั้ง ice wall แล้วโดดออกมาอีกได้อีกหนึ่งครั้งแล้วแบบสะบัดยิงเลยอ่ะคือปุนก้อนยังอยู่ที่เดิมในจังหวะที่ตั้ง ice wall อยู่เลยอ่ะ ต่อนะครับผมในเกมที่หกครับตรงนี้ครับดันหน้าเข้ามาใส่เอ้ยแล้วเนี่ยแบบไม่เสียวไอ้ยื้อ อ่าแล้วปุนก้อนโดดไล่เข้ามาครับประชิดปั๊บปัดขวามาแล้วยิงไปยังไม่โดนออกขวามาอีกหนึ่งทียัดเข้าไปก็ยังไม่โดนเอาแล้วติด ice wall อย่างรวดเร็วปุนก้อนหมุนหนึ่งรอบเหมือนกันครับหนึ่งรอบพ้วน <laughs> เอาแล้ววิ่งมาแล้วเจอสะบัดโอ้โหเกือบไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสายฝั่งนั้นเขาแบบโดดแบบโดดกะงัดเลยอะเบ้มเฮ้ย ไอ้ปุนมันระยะจูบมันเวอร์มากเลยทุกคนมันเวอร์เกินมนุษย์มนานี่เด็กสิบสอง สิบสามจริงเหรอวะ เกินไปเป้า งงนะฝีมือมันเกินคนน่ะเกินผู้ใหญ่อีกอะพี่ยังอายเลยเอางี้ดีกว่า อย่างพิวแล้วระยะจูบคือแบบวางเป้าคมมากระยะไกลอาจจะเขาเรียกว่าสูสีกับดิวี่นะเพราะว่าดิวี่ค่อนข้างจะเร็วบอกเลยว่าดิวี่เป็นคนที่สะบัดเร็วมากถ้าอยู่ในระยะไกลหน่อยอะ อาจจะสู้การสะบัดจอของดิวี่ไม่ได้เว้ยแต่ในระยะประชิดอะ ดิวี่มันยังไม่ทันได้สะบัดไงมันประชิดใช่ไหมไอ้ปุ่นมันวางเป้าแบบจ่อปากกอกปากทุกทีเลยอะเอ้ย อะไรนะพี่บิ๊กระยะไกลไม่ไม่คมหรอ ระยะไกลเมื่อกี้บอกว่าไม่คมหรอ ก็ดูเอาแล้วกันนะครับพี่บิ๊กช่วยถ่างตาแหกตรงแหกตาดูด้วยเอ้าไม่ใช่นะน้องไม่ได้ด่าแบบนี้นะพี่ภาคเองนะทุกคนนะเออเกินไปแล้วแบบเนี้ยถ่างตาดูแล้วรู้สึกว่ามันตึงเปี้ยเกินไปอ่ะทุกคนยังไงดีครับแบบเนี้ยดิวี่โดนนำแล้วนะครับเฮ้ยมันสูสีไปปะวะ มันสลับกันขึ้นนำอ่ะเมื่อกี้ดิวี่ขึ้นนำสองต่อสามใช่ป่ะดิวี่ได้สามไอ้ปูนได้สองตอนนี้ปูนได้สองเกมรวดขึ้นนำเป็นสี่ต่อสามเกิน มาดูดิวี่กันเลยดีกว่าครับดูความผิวดูจังหวะที่เขาเล่นครับเอาแล้วแล้วปูนโดดมายังไงเย้ยหลบเบ้มยังไม่โดนครับแล้วปูนโดดเข้ามาแล้วยัดจูบแบบนี้ยัดเข้าไปก็ยังไม่โดนอีกทีแล้วปิด ice wall ก่อนเลยโอ้โหเจ็บเจ็บหนักครับดิวี่บอกเจ็บไม่ไหวละเจ็บไม่ไหวละแป๊บนึงลูกผู้ชายครับเปล่าเราอะลูกเอ้ยเกิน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 อย่ายิงดิอย่ายิงดิไม่ได้นะอันตรายอันตรายขอพันเลือดพันหนองพันยาโอ้โหนิดนึงดิครับ ดิวี่ชักกระสุนเรียบร้อยแล้ววิ่งออกมาระยะจุบยัด ยิงยังไงวะ คือจอเขาอะเร็วมากสะบัดเร็วมากแล้ววางเป้ายิงแล้วอะแต่จอพี่อะที่เป็นจอ official ในการแบบถ่ายการแข่งขันเลยอะยังจับภาพไม่ทันอะ ความไวแล้วแบบ ระดับ The Flash อะรู้จัก The Flash หรือเปล่าทุกคนมันไวเกิน โหตึงเปียะเฮ้ยเสมอสี่สี่ ใครจะขึ้นนำดิวี่จะขึ้นหรือว่าไอ้ปุนก๊อตจะสามารถขึ้นมานำได้อีกเอาละตรงเนี้ยตรงเนี้ย พี่ว่ากดดันกันทั้งคู่ละ ปุนกรบอกไม่ยอมโว้ยมาแล้วโว้ยขอคมคมขอคมคมเปิดโคโน่เลยแบบจะปิดฉากเลยอะแบบอยากอยากวัดแล้วอะขอเปิดโคโน่แล้วเอาเลยเนี่ยในแบบในแบบสิบวิตรงเนี้ย เบมอุ้ยอุ้ยเปิดโคโน่นี่ไงยัดเข้ามาหนึ่งทียังไม่โดนเฮ้ยโดดแบบนั้นก็เสียวแทนเลยเอาละเกมนี้ใครจะได้แล้วโดดยัดเข้าไปแล้วยังไม่โดนครับทางด้านของดิววี่ใช้เป็นลูกซอง เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด One Punch Man นะครับผมเอาแล้วเจ้าบ่าวหนุ่มปุนก้อนครับจะไหวหรือเปล่าออกขวามาโบกสะบัดเข้าไปแล้วยังไม่โดนแล้วดิววี่ไอ้มีเออหน่อยนึงตรงเกมมาเลยเฮ้ยแล้วเขายืนรอ เกือบไปแล้วครับแล้วตรงนี้โดดสะบัดเข้ามาแล้วไอวอลปิดเข้ามาเอาแล้วครับจะได้หรือไม่ครับแล้วอ้อมหลังมาแล้วปุนก้อนออกซ้ายปุนก้อนพยายามจุกแล้วจุกมาเจอกันแล้วสะบัดยิงยังไม่ได้ครับผมออกมาแล้วเจอกันโล่งๆเจอกันโล่งๆแล้วไอวอลปิดเข้ามาแล้วสะบัดโอ้โห ถ้าถ้าไออุ้ย โอ้โห มันเท่จังหวะมันเป็นจังหวะแบบเวอร์อะเหมือนดิวี่จังหวะได้เปรียบแล้วนะเมื่อกี้แต่ปูนแบบยิงแบบ ไอ้ดิวี่แบบโดดเฉียงออกซ้ายปั๊บแล้วสะบัดเป้ามาโดนเอวปุนก๊อตปุนก๊อตแบบตอนแรกเล็งโดนไหล่นะพอยิงโดนเอวปุ๊บสะดุ้งไงเจ็บเอวแล้วแบบเออแบบโยกตัวหน่อยนึงเอากระสุนวอนเต็ดโค้งเข้าหัวดิวี่กระเด็นกระแทกกระแพงเลยตายเลย ดิวี่จะทำได้หรือไม่ครับวิ่งดันเข้ามาในโกดังแล้ว รอตั้งรับปุนก๊อตปุนก๊อต แบมยังยังไงดียังไงดีโอ้แล้วโดดโอ้โหปุนก๊อตแม่งดันเลยดันสู้แบบสุดฤทธิ์สุดเดชปุนก๊อตบอกจะเอาแต้มที่หกครับจะเอาแต้มที่หกครับอย่าอย่าห้าวอย่าเป้งมากดิวี่หรอโหแล้วไอ้นี่มันมันก็ยังคงคอนเซ็ปต์เซปเดิมอะคือแบบเล่นผิวอะแล้วไงหรอทำไมหรอครับเบมอุ้ยยังไม่โดนครับโดดสะบัดมาเบมอุ้ยโอ้โหถ้าถือปืนเมื่อกี้นะพี่บอกเลยนะปุนก้อนมีตายปึ๊บระยะจูบ โอ้โหดูไม่ไม่ทันเอ้ย โคตรไวเมื่อกี้ยังหันหลังอยู่เลยสังเกตไป replay ดูได้เลยเมื่อกี้ยังหันหลังอยู่เลยอยู่ดีกระโดดออกมากระโดดแบบหันหลังแล้ว ลูกกระสุนวันเต็ดยิงไปข้างหน้ากระสุนโค้งกลับทะลุขาเอ้ยลอดใต้ขาทะลุหัวปุนก๊อตเฉย ห้าต่อห้าครับซะงั้นเลยครับ ตรงนี้ครับใครได้แต้มที่หกก่อนสบายใจชาละวันชาชาชา บอกเลยเดี๋ยวดูปุนก๊อตกันครับ ไม่มีการอัดตัวตายเลยนะแล้วแบบวงไม่แทบไม่บีบโอ้แล้วเม็ดแรกเปิดมาก่อนเป็นปุนก๊อตเปิดโคโน่อย่างรวดเร็วแล้วโดดเข้ามาระยะประชิดตรงนี้ครับแล้วมีการขี่คอกันนะเป้งเอาโดดตามเข้ามาโอ้โหแล้วจังหวะเห็นไหมเห็นจังหวะของดิวี่ไหมเขาวิ่งรอแบบ สวยมากแล้วโดนหัวไปหนึ่งสะเก็ดครับผมแล้วปุนก๊อตพยายามจุกหลบหามุมมองก่อนแล้วโดดสะบัดเข้ามาตรงนี้ยังไม่โดนครับปุนก๊อตมีโดดกระชากใจไปหนึ่งทีครับแล้ววิ่งหลบออกมาก่อนครับทางฝั่งของดิวี่พันเลือดพันยาพันหนองเสร็จเรียบร้อยชักกระสุนให้เพียบพร้อมเปิดไอวอลออกมาแล้วพยายามวิ่งมาแล้วสวนกันกับปุนกรแล้วปุนกรพยายามจูจูกอย่างเดียวจูกอย่างเดียวแล้วโดดสวนกันมาแล้วยัดเข้าไปก็ยังไม่โดนหัวครับโดดสะบัดออกมาครับดิวี่ครับดูภาพดิวี่แล้วมันไม่รู้จริงๆว่าเป้าเขาเล็งอยู่ที่ตรงไหนครับแล้วยัดตัวกันไปคนละหนึ่งเม็ดกันก่อนครับไอวอลพันอ้อมตัวครับแล้วโอ้เปิดโคโน่ครับเปิดโคโน่พร้อมที่จะประเทศศึกวิ่งตามเข้ามาสะบัดจุกแล้วโอ้โหระยะเกือบจูบระยะเกือบจูบเอาละโยกตามกันมาตรงนี้ตึงเปี้ยตึงจัดบอกเลยครับหยุดหายใจโอ้โแล้วรู้เลยว่าเหมือนเขาจะยิงแล้วพยายามจุกอ่ะพยายามสะบัดจอเพื่อแบบหลบกระสุนอย่างเดียวอะครับรู้เลยว่าแบบจังหวะอันตราย อุ้ยทุกคนนี่มันตึงที่สุดตั้งแต่เคยเห็นมาแล้วนะแล้วเฉือดเฉือนกันมาแล้วโดนสะเก็ดโดนหัวไปนิดนึงครับเลือดหายครึ่งหลอดเท่านั้นไม่เจ็บแล้วจุกจุกแล้วโดดยิงเข้าไปโอ้ยแล้วมองไม่เห็นยังไงดีไปดูปุนก้อนกันบ้างปุนก้อนจุกครับปุนก้อนระยะจูบ เออโอ้ยโคตรกดดันเกินไปเปล่า พี่บอกเลยเกมเมื่อกี้ตึงที่สุดตั้งแต่เคยดูมามันเสียอย่างเดียวมันมีคนที่มันตึงแบบนี้อีกหนึ่งคนเว้ยแต่ว่ามันแบบไม่ค่อยว่างมาไอลาเต้ทุกคนไปคอมเมนต์มันดิเฮ้ยไปคอมเมนต์ดิว่าเฮ้ยมาหน่อยจัดหน่อยช่องช่องท่าน BIKII X ทู ไอตัวที่ตึงแบบผิวไหวดั่งสายน้ำสะบัดจุกแบบเหลี่ยมคมเตอร์อีกหนึ่งคนน่ะลาเต้อะ อยากให้เจอกับใครถ้าลาเต้มาทุกคนไปคอมเมนต์เลยไปโถมคอมเมนต์เลยออกช่องท่าน BIKII ได้แล้วมาได้แล้วมา แต่เกมนี้มาดูกันก่อนครับว่าปุนกอสจะปิดฉากเกมนี้เลยหรือจะเป็นดิววี่ที่จะตีตื้นเข้ามาเป็นหกต่อหกครับ เอาแล้วดิววี่เกมนี้ต้องตึงเปี้ยเอ๊บโอ้โหแล้วเปิดโคโน่เลยปุนกอสเอ๊บ เม็ดเดียวพอพี่สาบานตรงนี้เลยว่าไม่มีการบอกจัดฉากจัดเฉิกกระดอแมวอะไรเลยนะครับทุกคน มันยิงกันได้แบบนี้เองแล้วสองคนนี้ไม่ได้สนิทกันนะครับไม่มีการแบบทักไปเฮ้ยเอาเสมอหกหกแล้วมาวัดกันเกมที่เจ็ดไม่มีครับไม่มีทักไปถามส่วนตัวได้เลยครับ ไม่มีเลยครับจัดชงจัดฉาก พวกเองดูก็น่าจะรู้พี่เชื่อว่าน้องๆคนดูสายโถของพี่ฉลาดทุกคน ทุกคนสามารถรู้ได้ว่าจัดฉากหรือเปล่าดูจากสเต็ปการยิงมีการยิงแบบยิงพื้นหรือว่าเหม่อมองฟ้ายิงท้องฟ้าเป้งๆหรือว่ากระโดดเออๆให้ยิงมีไหมพวกเองลองไปรีดูเลยนะทุกเกมที่ผ่านมาแล้วเกมนี้เกมสุดท้ายตัดสินครับจะเป็นปุนก้อนหรือดิววี่โอ้ยเหลือจังหวะโล่งๆแบบเมื่อกี้แล้วโล่งๆอีกแล้วปุนก้อนปุนก้อนพยายามจูบอยู่แล้วไม่ระยะจูบระยะจูบอีกแล้วแล้วเสียวตัดภาพมาดูนะว่าเพราะระยะจูบแบบนี้ปุนก้อนบอกว่าขอได้ไหม ปุนบอกว่าถ้าไม่ตายคือระยะจูบต้องเฮ้ย กูเสียวทุกคนพี่เสียวพี่เสียวจริงๆเออเออหัวใจจะวายหัวใจจะวาย เชียร์ใครอ่ะเชียร์ใครไม่ถูกเลยทุกคนขอดูมุมสูงเลยแล้วกันไม่รู้จะเชียร์ใครไม่ต้องดูสเต็ปแล้วสเต็ปเขาดีอยู่แล้วเอามุมสูงเลยแล้วกันเป็นกลางเป็นกลางเดี๋ยวจับภาพคนนึงเยอะก็จะโดนอีกคนแฟนคลับอีกคนนึงบ่นอะไรอย่างเงี้ยดูมุมสูงกันไปเลยดูมุมสูงกันไปเลยเอาแล้วปุนก็โดดเข้ามาแล้วดิวี่พยายามจุกเต็มที่สะบัดมาแล้วเจอกันวิ่งสวนกันอีกหนึ่งทีวิ่งสวนกันอีกหนึ่งทีแล้วจุกระยะไปจูบระยะประชิดเอ้ยแล้วยัดเข้าไปแล้วยังไม่โดนแล้วมีการนั่งหลบด้วยปุนก้อนปุนก้อนนั่งลงหลบหรือเปล่านั่งลงหลบกระสุนหรือเปล่าแล้วยังแล้ววิ่งจุกโอ้โหแล้วมันจะไปชิดอะไรกันขนาดนั้นวันนี้ โอ้ย เสียว หัวใจวายวิ่งเข้ามาแล้วปาดมาเจอกันในระยะไกลแล้วปุนก้อนพยายามดันเข้าไปต่อดันเข้ามาแล้วออกขวาแล้วออกซ้ายหลบ เป็นการหลอกครับดิวี่พยายามหาระยะนะครับดูดิวี่พยายามโดดถอยเพื่อหาระยะเลี่ยมมุมแล้ววัดกันคนละเม็ด เอาแล้วครับปุนกรพยายามไล่ล่าอยู่ครับไล่ล่าโคตรไอเหี้ยมโคตรไอเหี้ยมครับเอาแล้วฮะ ใครจะอยู่ใครจะไปก็บอกมาดูต่างคนต่างดึงเชิงอ่ะโอ้โหดึงเชิงแบบไม่ยอมกันเลยอ่ะแบบไม่ยอมไปชิดแล้วโคโน่ เอ้ยโคตรเร็วทุกคนไปรีดูเลยนะเร็วขนาดไหนวิ่งมาอยู่ดีเปิดโคโน่แล้วงัดเลย ทุกคนว่านิ้วมันต้องแบบขนาดไหนวะ โห เกินไปครับแล้วปิดฉากครับปุนกรครับล้มดิววี่ลงไปครับเฮ้ย เอ็ ม วี พี Asia Thailand ความภาคภูมิใจของประเทศไทยของพวกเราพวกเองว่าไงอ่ะ ตอนนี้น้องกำลังซุ่มซ้อมอย่างหนักหน่วงนะครับถ้าช่องน้องไม่ค่อยไม่ค่อยลงคลิปโปรดรู้ไว้ว่าน้องกำลังแบบซ้อมอย่างหนักหน่วงเพื่อที่ให้ เอ เอ เข้ารอบชิงแล้วน้องไปเล่นรอบชิงอย่างแบบไปคว้า เอ็ ม วี พี Thailand มาอีกอ่ะเข้าใจปะ ก็อย่าลืมสนับสนุนช่องน้องปุนกรด้วยและอีกหนึ่งคนครับดิววี่ไม่ใช่กากากทุกคนน่าจะเห็นแล้วนี่ยิงกับตัวตึงปุนกรนะครับยังหกเจ็ดไม่มีเตรียมแล้วทุกเม็ดทุกหน่วยแต่ละเม็ดที่ยิงกันอ่ะคือเวอร์สุดๆเพราะฉะนั้นอย่าลืมไปโถมคอมเมนต์โถมติดตามช่องดิววี่ด้วยครับทุกคนครับโอเคเปล่าถ้าจะดีก็ไปไปไปโถมเลยว่าอยากเป็นดิววี่ X2 หรือเปล่าเขาแกง X2 ได้นะอะไรแบบเนี้ยขนาดปุนก๊อตยังเป็นปุนก๊อต X2 เลยใช่ไหมทุกคนเพราะฉะนั้นก็ฝากดิววี่ไว้คิดด้วยนะครับอะไรแบบนี้นะครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งของแก้วช่องพี่นะครับช่องปุนก๊อตแล้วก็ช่องดิววี่ด้วยนะครับน้องๆทุกคนและถ้าน้องๆอยากเห็นดิววี่เล่นกับใครหรือว่าอยากเห็นปุนก๊อตยิงกับใครคอมเมนต์ไว้ครับหรืออยากเห็นคู่ไหนมากๆคอมเมนต์ไว้พี่จัดให้แน่นอนเพราะว่าทุกคู่ที่พี่เอามาออกให้น้องๆดูคือคู่ที่น้องๆคอมเมนต์นั่นเองครับพี่จัดให้น้องๆคนดูสายถมของพี่ทุกคนแล้วเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ